เจอแบบนี้รีบวาง เก๊แน่นอน ไปดูกันครับ นี่นะครับเหรียญรุ่น สี่สิบ ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ พิมพ์ด้านหน้า มีเส้นคอนะครับ มีเส้นคอสามเส้นเรียงกันแบบนี้นะครับ วางเลยนะครับ เก๊ทันทีนะครับ แบบนี้นะครับ เก๊ทันทีนะครับ วางเลยนะครับ ไม่เล่นนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ มีเส้นแตกนะครับ จากแขนมาแบบนี้นะครับ วิ่งมาวิ่งขวางมาแบบนี้นะครับ วางเลยนะครับ เก๊ทันทีนะครับ ไม่ต้องส่องให้เสียเวลานะครับ เก๊ทันทีนะครับ แบบนี้ไม่เล่นนะครับ ครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ แบบที่บอกมา ไม่ต้องเสียเวลาไปส่องนะครับ ให้รีบวางเลยนะครับ เก๊แน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ